อันนี้เฮ้ยของได้ปะ อุ้ยมีชุบมีชุบ
เดี๋ยวใจเย็นหน่อยทีมดิทีมดิ
อืม เฮ้ยเฮ้ย
เย่ ไอ้เนินปรับ
อืม ไป
ยิงบอทเอาไปแต่ว่า
โอ้หมูมันอยู่ฝั่งตรงข้ามนำ ข่อยคือได้ข่อยได้
อีกสองคันขี่ลงไป ขวามือครับ ไปกูเบิ่งอยู่ โอ้โบโผ
เออซ้ำเลย อุ้ยซ้ำไปสองนัดบ่ตายเฉย
<laughs> อุ้ยบนออกกว่าเออ
มันมีค่าเก็บเสียงยิงมาจากฝั่งตรงข้ามอะฟ้า
เฉย นี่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 ตรงนี้ เอาบ่ติดอีกไหม เออ เอากูกำลังจะขี่รถไป <laughs> อ่าโอเค
คิดว่ากูบ่เห็นได้ไงวะ หมอมันครบแล้วเออหมอตัวหนึ่งอะ
อืม
แม่งดีเลยจัด เอ้าใครกันกูตรงไหนเนี่ย
อืม เดี๋ยวดังจึบ
เอ้าใครกันข่อยดิ ตรง